สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้พาลูกสาวมาเที่ยว town นะคะ เรากำลังจะไปร้านอาหารนะคะ มีชื่อว่า Wagamama นะคะ Wagamama แล้วฝนก็ตกด้วยนะคะ
มันเข้าอุโมงค์แล้ว
<laughs> ฝนก็ตกด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่านี่เราจะสั่งอะไรกินกันนะคะ เดี๋ยวไปดูค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน
เก็บโลก เอาฮอตพอตไหมเราอะแบ่งกันกิน 16 ปอนด์พรีเมียม
ตอนนี้เราก็จองที่นั่งได้แล้วนะคะ ทุกคนก็เข้ามานั่งในร้านเรียบร้อย คนนี่เต็มร้านแน่นเอียดเลยนะคะ อยากบอกว่าแน่นเอียดมากเลยค่ะ เราก็มาสั่งฮอตพอตนะคะ แล้วก็โค้ก1ขวด แล้วก็น้ำมะนาว1แก้วนะคะ Wagamama นะคะ เสียงเรียบร้อยแล้วก็นั่งรอสิคะ แล้วเครื่องดื่มก็มาก่อนอื่นเลยนะคะ แม่ส้มโอก็เทน้ำโค้กนะคะ แต่ว่าไปดื่มน้ำมะนาวของลูกสาวนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วไก่เทริยากิก็มานะคะ สูตรนี้ เมนูนี้นะคะ เป็นเมนูที่แม่ส้มโอกับลูกสาวแล้วก็ลูกชายด้วยนะคะ ชอบมากค่ะ มาทั้งทีนี้2ที่3ที่เลยนะคะ แต่วันนี้พอประมาณ1ที่ เพราะว่าเราสั่งฮอตพอตนะคะ สั่ง beef hot pot มานะคะ แบบชามใหญ่มากเลยนะคะ แล้วเราก็สั่งเส้นหมี่เหลืองนะคะ มาอีกแยกออกมาอีกถ้วยหนึ่งนะคะ แล้วก็สั่งถ้วย spare นะคะ ถ้วยเปล่ามาเพิ่มอีกใบหนึ่งเพราะว่าเรามาแบ่งกันค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ เพราะว่ามันได้เยอะมากเลยนะคะ ที่เห็นในถ้วยใหญ่ ๆ นั้นไม่ใช่ต้มยำหรือว่ามัสมั่นนะคะ มันเป็น beef hot pot นะคะทุกคนคะแล้วเราก็มาแบ่งกันกินค่ะสองแม่ลูกนะคะ แบ่งกันแบบเท่าเทียมเลยนะคะ ไม่มีใครได้เยอะไม่มีใครได้น้อยนะคะ แต่ช้อนนี่ชนกันเลยนะคะ แบบหิวมากๆเลยนะคะ ก็ได้เวลาที่เราจะมาชิมฮอตพอตแล้วนะคะ ทุกคนคะเป็นไงมั่งล่ะคะแม่ส้มโอ มันก็อร่อยสิคะเพราะว่ามันกำลังหิวนะคะ ทุกคนค่ะหิวมากๆเลยนะคะ อยากบอกว่าอร่อยนะคะ อร่อยของเขาจริงๆนะคะ Wagamama นะคะ ร้านนี้ขอแนะนำนะคะ เป็น beef hot pot นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วทุกอย่างก็เสร็จสรรพหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะคะบนโต๊ะสองแม่ลูกจัดการฟาดเรียบเลยนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเราก็เตรียมตัวกลับบ้านเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ